สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Honda Forza สามห้าศูนย์ ครับ รถคันนี้ครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเมตร มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มทั้งคัน จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมนะฮะ อ่ะ มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากป้าลูกค้าให้ดูทุกคันครับนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวแน่นอนครับ ฟังก์ชันการใช้งาน สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะฮะ มาครับ คันนี้ฮะ นี่มีบาร์จับ จี พี เอส นะครับ ฝาครอบแฮนด์เดิมสวยครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวหนังสือตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนราง ตัวนี้เป็นรุ่น เป็น เป็นต้องบอกว่าเป็นตัวรถซิงค์ด้วยนะครับ ปลอกแฮนด์แต่ง กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ ทรง ซี อาร์ จี นะครับ ปั๊มเบรกด้านซ้ายจาก Brembo นะฮะนี่ครับ เบอร์ สิบหก ด้วยครับ ตรงถึงด้านขวาครับ จาก Brembo เช่นเดียวกันนะครับ ฝากระปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับ จากเดโทน่านะครับ ประกับไปอ่าประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ชุดคอนโซลด้านล่างสวยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับ ฝาถังน้ำมันสวยครับ ไม่มีรอย เบาะนั่งครับ หุ้มหนังใหม่เดินด้ายสีแดงครับ ปาดเรียบเลยฮะคันนี้ ก็บอกว่าไม่มีรูนะครับ ที่จับด้านข้าง ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ถึงรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันด้านหน้าครับคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ หน้ากากด้านหน้าก็เป็นคาร์บอนแท้ครับ โอ้โห เต็มใบครับด้านหน้าครับนี่ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ ไม่มีรอยหินนะครับ หรือว่าแตกร้าวแน่นอน บังโคลนหน้าแต่งครับ เป็นคาร์บอนแท้เช่นเดียวกันนะครับ ยางหน้าหลังต้องบอกว่าเบิกใหม่ครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะครับ ล้อหน้าหลังแต่ง โอ้โห สีทองสวยครับ กระบอกโช้คด้านล่างครับ ไม่มีรอยหิน รอยล้ม รอยสไลด์ครับซับ fairing ด้านในสวยครับ แนบแน่น แนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับ fairing ฝั่งขวาครับ มาดูครับ สีเดิมสวยครับ ไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าว เช่นเดียวกันครับ ยางพักเท้าเดิมสวยครับ ไม่มีหลุดล่อนแน่นอนนะครับ fairing ด้านขวาเดิมครับ สีเดิมนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว เช่นเดียวกันครับ นี่ครับ เพจโลโก้ต่างๆ อยู่ครบนะครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic เป็นไทเทเนียมนะครับ แบบ full system เลยจะมาฟังเสียงท่อคันนี้กันนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง โอ้ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอนครับแล้วก็นี่ครับ ท้ายถักด้านหลังครับจาก เอช วาย บี นะครับโลอ่ะปั๊มเบรกด้านล่างครับจากโลโก้อ่าจาก Brembo ครับโลโก้ปักข้างนะครับสีแดงแบบนี้จานเบรกด้านหลังครับจากคามุยนะครับโช้คหลังแต่งครับจากโอลินครับเป็นของแท้เบิกใหม่เช่นเดียวกันครับไฟท้ายเดิมสวยครับ นี่ฮะบางโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนวิธีลืมให้ดูยางหลัง ยางหลังครับนี่ฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับเบิกใหม่โอ้โหมาพร้อมกับล้อนะครับล้อก็เบิกใหม่ครับเป็นล้อมือหนึ่งมือแรกเลย นะครับนี่ฮะตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะหุ้มคาร์บอนแท้นะครับทั้งทั้งบนและล่างครับคันนี้ไล่ข้างมานะฮะ ต้องบอกว่าเครื่องต้องบอกว่าแรงมากๆไฟลิ้นด้านซ้ายสวยครับโลโก้ครบทุกตำแหน่งแน่นอนไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวพักเท้าหลังแต่งจาก จี ที อาร์ นะครับ ยางรองพักเท้าครับนี่ฮะไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับแฟริ่งฝั่งซ้ายสวยครับสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกัน นะครับซับเฟอริงด้านหน้าฝั่งซ้ายครับนี่ฮะ แน่สนิทชิดทุกจุดนะครับปั๊มเบรกด้านหน้าครับจาก Brembo เอ็ม โฟร์ นะฮะจานเบรกด้านหน้าจากคามุยนะครับ กระบอกโช้คด้านล่างสวยครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยนะครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้นะฮะ อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรี ของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบนะครับถ้าคุณมองหา Forza สามห้าศูนย์ นะครับบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มรถเล็กไม่น้อยใครได้ไปโคตรคุ้มครับของแต่งแสนกว่าบาทครับเราเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ